อยู่อังกฤษมา 13 ปีค่ะทุกคนทำมาแล้ว 10 อาชีพนะคะ สวัสดีจากฝั่งอังกฤษนะคะ ทุกคนวันนี้แม่ตามจะพาทุกคนมาดูชีวิตการทำงานของแม่ตามนะคะ 13 ปีในอังกฤษนะคะแม่ตามทำอะไรบ้างนะ นี่ก็มี วิชาติดตัวมานะคะ ก็วิชาเสริมสวยนะคะ นวดหน้านวดตัวนะคะทำเล็บ ตอนนี้แม่ตามก็รับทำเล็บตามบ้านนะคะทำมาตลอดตั้งแต่แม่ตามมาอยู่อังกฤษจนถึงวันนี้นะคะ ก็นี่คุณย่าก็เป็นลูกค้าประจำตั้งแต่แม่ตามมาใหม่ๆนะคะ เมื่อก่อนจะทำหน้า ทำทุกอย่างเลยค่ะ นวดตัวนะคะ จนแม่ตามก็ ไปทำงานร้านอาหารนะคะ เป็นพนักงานเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ย และล่าสุดนะคะก็ได้งานดูแลผู้สูงอายุนะคะ คล้ายๆผู้ช่วยพยาบาลใน care home แห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองที่แม่ตามอยู่นะคะ มี care home เป็น 100 200 300 ที่ค่ะทุกคนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า คนสูงอายุ เวลาเขาอายุเยอะแล้วลูกหลานเขาไม่ได้มาดูแลเหมือนที่บ้านเหมือนบ้านเราเนาะทุกคนก็แม่ตาม plan ว่าอีก 5 ปีค่ะจะเกษียณแล้วก็ย้ายกลับเมืองไทยเราก็ต้องเก็บเงินสักก้อนหนึ่งให้ได้เป็นของเรานะคะ เพราะว่าสามีเลี้ยงมาแล้ว 4 ปีเต็มๆเพิ่งจะได้ออกมาทำงานประจำนะคะ ทุกคน ก็แม่ตามขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆที่คิดว่าตัวเองเฮ้ยอยากทำอะไรสักอย่างก็ลุกขึ้นมาเลยค่ะ อะไรที่มันอยู่ใกล้ๆมือนะคะ ลุกขึ้นมาเลย สมัยก่อนที่แม่ตามมาอังกฤษ 13 ปีที่แล้วนะคะ มีเงินติดกระเป๋ามาไม่ถึง 5,000 ค่ะทุกคน ขอให้พี่มาร์กนะคะ พาเรามาที่นี่เราก็จะทำงาน เพราะว่าครอบครัวแม่ตามติดลบค่ะทุกคน ล้มละลายนะคะ พ่อแม่โดนบ้านยึดธุรกิจเรือประมงที่ใต้สมัยอยู่กันตังนะคะ ล้มละลายเลยในระนาดนะคะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วแม่ตามก็พาพวกเขาย้ายไปอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งเก็บเงินเก็บอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้สักทีจนเราต้องเดินทางสายนี้แล้วแหละเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ใครที่กำลังคิดว่าตัวเองลำบากก็มาดูแม่ตามไว้นะคะ ชีวิตมันไม่ได้ลำบากแล้วเราทำให้มันสนุกมันก็สนุกนะทุกคน พอเสร็จแล้วเราได้เงินแล้วทำไมรู้ไหมคะ เราก็ต้องโอนกลับไทยให้แม่ใช่ไหม ช่วยที่บ้านวันนี้แม่ตามก็จะมาแนะนำ AB Plus ค่ะ เป็นธนาคารของคนไทยนะคะ ที่จะ โอนเงินกลับไทยนะคะ ก็ได้เรทดีค่ะทุกคน เจ้าของธนาคารนะคะ เป็นคนไทยนะ เจ้าหน้าที่ก็เป็นคนไทยสมัครง่ายๆค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเราแนะนำคนไปสมัคร 3 คนนะคะ เราก็จะได้รับเงินสดทันทีเข้าบัญชี 50 ปอนด์ค่ะทุกคน ก็เอกสารการสมัครนะคะง่ายๆนะคะ ก็จะมีพาสปอร์ตของเรา แล้วก็เอกสารยืนยันที่อยู่นะคะ รูปถ่ายเซลฟี่ที่ไม่มีแว่นดำไม่มีหมวกนะคะ มีอีเมลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อาชีพของเราค่ะ เจ้าหน้าที่ก็นี่ค่ะ ตามเพจนี้เลยนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็รอตอบแชท สามารถ add ไลน์ไปด้วยก็ได้ แล้วก็มีทางเพจ Facebook AB Plus นะคะทุกคน เขายังมีบริการโอนเงินจากไทยมาอังกฤษแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะคะทุกคน หญิงไทยใจดีอย่างเราก็ต้องดูแลครอบครัวใช่ไหมคะ โอนเงินให้กับคุณแม่นะคะ รอบนี้แม่ตามโอนไปร่วมทำบุญนะคะ ฝังลูกนิมิต ยังไงก็อนุโมทนาสาธุนะคะ กับทุกท่าน แม่ตามก็โอนไปจองลูกนิมิตนะคะ เพราะว่าสิ้นปีนี้ช่วงเดือนธันวาที่วัดที่บ้านเกิดแม่ตามก็จะมีงานฝังลูกนิมิตนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับลูกเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมสาวๆก็ดาวน์โหลดแอป ABFX ได้นะคะ ทั้ง Android แล้วก็ iPhone ค่ะ เช็คเรทได้ทุกวันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็รอตอบ คำถามทุกวันนะคะ ลืมบอกไปค่ะว่าโอนเงินจากเมืองไทยมาอังกฤษไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ยังไงคลิปนี้แม่ตามขอลาไปก่อนนะคะ หญิงไทยใจดี หญิงไทยสู้ชีวิตอย่างพวกเราก็ต้อง ดูแลครอบครัวต่อไปค่ะ ดูแลตัวเองดีๆแล้วเราก็ดูแลคนที่เรารักที่เมืองไทยให้ AB+ ช่วยดูแลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ